ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่channel ของบี่บีนะคะ ก็คลิปนี้จะเป็นคลิป Recreate Look นะคะ ก็คือเป็นคลิปที่บี่บีไปเลือกลุคที่รู้สึกว่าปังชอบมินิมอลดูแพง ใช้ของในตู้ได้ แล้วก็มา เอาเสื้อผ้าจากตู้เราอะมาแต่ง create look ให้เหมือนลุคใน Pinterest ซึ่งถูกคิดว่ามันเหมาะกับยุคนี้ เพราะว่าบางครั้งอะเราไม่ได้อยากได้เสื้อผ้าใหม่ทุกคนเราแค่ เหมือนเบื่อกับสิ่งที่เราแต่งเดิมๆใช่ไหม การที่เราสามารถเอาเสื้อผ้าเดิมมา mix and match ให้มันดูใหม่ ให้มันดูปัง ให้มันดูแบบว่า เปลี่ยนไปจากเดิมก็จะช่วยให้เรา create look แบบประหยัดได้นะทุกคน ก็คลิปนี้บี่บีเอามาฝากหลายลุคมาก ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกัน แล้วก็ สามารถเอาสิ่งที่มีอยู่แล้วในตู้ จะเป็นแบบเสื้อเชิ้ตสีดำหรือว่าเสื้อสีขาวครีมเบจน้ำตาล ก็คือเป็น basic item เลย มาทำให้ได้ลุคต่างๆ ต่อไปนี้นะจ๊ะ ไปดูกันเลย มาถึงลุคนี้นะคะ ก็จะเป็นลุคเสื้อเชิ้ตที่เป็นแบบ puff sleeve สีขาวก็คือสวยปังมากทุกคน ผ้าใส่สบายมาก ตัวนี้ของ Extra Selected แต่ว่าถ้าจำไม่ผิดน่าจะของหมดแล้ว แล้วบี่บีก็ match กับกระโปรงนะคะ มันจะเป็นกระโปรงสีดำแล้วก็มีลายดอกจุ้งจิ้งอะไรเงี้ย อันนี้ของ Shein ซึ่งบี่บีเอาไป match ในคลิปพุงใหญ่ใส่อะไรดี ใครจะดูคลิปเดี๋ยวขึ้นลิงก์ไว้ให้ตรงนี้นะคะ แล้วก็คือเป็นตัวที่ใส่แล้วมันพรางพุงดีมาก คือมันมีลายเล็กๆอะทุกคน มันก็เลยทำให้ ลุคมันดูแบบไม่อ้วน ไม่ใหญ่ แล้วก็ทำให้พุงเราดูเล็กกว่าความเป็นจริงนิดนึง แล้วก็ match ให้มันดูแบบเฮ้ยไปเมืองนอกมากขึ้นด้วยการตบด้วยรองเท้าบูทที่เป็นสีครีมๆ แล้วก็มันถ้าใครไม่มีรองเท้าบูทก็คือใส่รองเท้าแบบสไตล์สีขาวครีมเบจน้ำตาลสีอื่นก็ได้นะคะ คือถ้าเป็นส้นสูงได้จะดีกว่าใส่เป็นแฟลตอะบี่บีว่าลุคมันจะดูตันแล้วก็ดูค่อนข้างเตี้ยนะ ก็ส้นสูงสักนิ้วครึ่ง2นิ้วเอาที่ยังเดินสบายนะคะ แล้วก็กระเป๋าด้วยความที่ลุคเนี้ยมันเยอะมาตั้งแต่เสื้อและก็เยอะในทุกอย่างแล้วอะกระเป๋าก็เลือกเป็นสีน้ำตาลใบจิ๋วๆอันเนี้ยก็จะทำให้ลุคมันดูตะมุตะมิดูน่ารักมากขึ้นค่ะ ชุดนี้นะคะก็จะเป็นชุดที่เป็นเสื้อเชิ้ตที่มี detail คอเป็นแบบปกแหลมๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เฮ้ยแขนมันก็จะเป็นพับๆใช่ไหมทุกคนมันก็ใส่แล้วดูมีอะไร จะ match กับยีนที่เป็น ยีนทรงแบบเดฟหรือว่า skinny ก็ได้ หรือถ้าเกิดใครไม่มีก็ match กับกางเกงผ้าก็ได้จะเป็นสีน้ำตาลสีเบจเนี่ยเข้าหมดเลยนะคะ แล้วก็กระเป๋ารองเท้าก็เลือกให้เป็นสีที่ลิงก์กัน เช่นบีบีถือกระเป๋าที่มันมีสายสีน้ำตาลนี้รองเท้าบีบีก็เลือกรองเท้าที่มันมีสีน้ำตาลทำให้เราดูแบบแต่งตัวแบบคิดมาแล้วนะคะทุกคน หรือถ้าเราจะไปทำงานเราจะใส่กับกระเป๋าที่เป็นใบใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็เลือกคุมโทนเป็นสีแบบขาวครีมเบจน้ำตาลดำเทาได้หมดเลยสำหรับลุคนี้นะคะ ก็ไปลองแต่งตามกันได้เลยนะคะ ต่อมานะคะลุคนี้เป็นลุคผ้านิต คือเป็นเสื้อยืดหรือว่าเสื้อที่เป็นผ้านิตอย่างเงี้ยคือเป็น basic item ที่บีบีว่ามีติดตู้เราก็คือได้ใช้บ่อยชัวร์ อันนี้ก็คือสีเบจนะคะ match กับกางเกงสีขาวหรือสีครีมก็ได้ แล้วก็เนี่ย ใส่ต่างหูแบบนี้นะคะ มันจะเป็นแบบจุงจิงดูมีความแบบมินิมอลแต่ว่ามีอะไรเป็นมุกแล้วก็เป็นอย่างนี้ แล้วก็นี่ อันนี้เป็นสร้อยที่เราซื้อมารู้สึกว่าใช้บ่อยมากจาก Shopee ไม่เกิน 30 บาทอะทุกคนคือมันถูกมาก เดี๋ยวถ้าเกิดใครอยากได้พิมพ์คอมเมนต์ไว้เดี๋ยวหาลิงก์มาแปะให้นะคะ แล้วก็ลุคนี้จะใส่เป็นกระเป๋าที่เป็นสีน้ำตาลที่เป็นออกแบบน้ำตาลแดงหรือจะใส่กระเป๋าที่ใช้กับกระเป๋าที่ออกโทนแบบน้ำตาลช็อกโกแลตน้ำตาลนมนมก็คือได้ทั้งคู่เลย เป็นลุคที่ match ง่ายมากนะคะทุกคน ก็ลองแต่งตามได้เลยจ้า ลุคนี้เป็นลุคที่เราชอบที่สุด เรียกว่ามันเป็น oversize shirt สีขาว เป็นตัวที่เบาบางสบายใส่ได้บ่อยมาก เป็นตัวที่บีบีเอามา ใส่ matching ให้ดูบ่อยมากของ Cotton On นะคะ อันนี้ซื้อที่ออสเตรเลีย แต่คิดว่าที่ไทยก็มี Cotton On ก็น่าจะลองไปดูกันได้ ก็ลองไปหา oversize shirt ที่เราจะใช้ได้บ่อยๆ แล้วก็อันนี้ match กับเสื้อหนาว เป็นเสื้อหนาวแบบ เป็นผ้าวูซึ่งก็ร้อนนิดนึง แต่ว่าทุกคนก็ไปแกล้งๆดูใน Shopee ก็ได้ อาจจะมีอะไรที่ มันคล้ายๆสิ่งนี้เป็นสีประมาณนี้คลุม แล้วกางเกงก็คือเป็นสีเบจทุกคนมีติดตู้ไว้ได้ใส่บ่อยแน่นอนนะคะ เดี๋ยววีวีจะพยายามหาลิงก์ทุกอย่างที่เอามา match แล้วก็ใส่ไว้ให้ทุกคนข้างใต้นะคะ ลุคเนี้ยจะใส่ไปแบบคาเฟ่ไปทำงานไปอะไรอย่างงี้ก็ได้ พอเราร้อนก็คือเอาคุณคนนี้ออก เพราะว่ามันก็คือแบบประเทศไทยเราทุกคน แล้วก็ต่างหูทองเป็นอะไรที่ match แล้วรอดมากๆ มันเป็นอะไรที่แบบใส่ได้บ่อยๆ แล้วก็อันนี้สร้อยเส้นเดิมนะคะ ทำให้คอมันไม่ดูแบบโล่งจนเกินไป กระเป๋า ก็บี่บีเลือกเป็นตัวคามิล่าสีที่เป็น two-tone ทำให้ลุคดูสนุก หรือเราจะ match กับรองเท้าที่เป็นแบบสีสันก็ได้ อันนี้บี่บีเลือก match กับรองเท้าที่มันออกแบบเป็นเหลืองๆอะไรเงี้ย ก็ได้ ส่วนลุคไปทำงานก็จะ match กับกระเป๋าที่ดูแบบสีสุภาพ สีเรียบๆ ก็คือเป็นสีเทาแบบนี้ก็ได้ค่ะ ลุคต่อมาเป็นลุคสายฝอ Pinterest นะคะทุกคนก็คือข้างในใส่เป็นแบบนี้เลย แล้วก็ใส่ oversize shirt ที่บี่บี match กับลุคก่อนหน้านี้คลุมทับ ก็จะได้เป็นประมาณนี้ ต่างหูอันเดิม รีไซเคิลได้ไม่ต้องเปลี่ยนใหม่นะ แล้วก็กระเป๋าของลุคนี้เนี่ยก็จะเป็นใบเล็กๆสีน้ำตาลก็ได้ หรือจะเป็นสีดำเวลาเราไปทำงานก็ได้ แล้วก็รองเท้าอะค่ะ ก็เลือกให้มัน matching กับสีของกระเป๋านะคะ อย่างถ้าใส่รองเท้าสีดำ เอ้ย ถ้าใช้กระเป๋าสีดำเราก็ใช้ match กับรองเท้าสีดำ แต่ว่าถ้าเราใช้กระเป๋าที่เป็นสีแบบน้ำตาลหรืออะไรเงี้ยก็ match กับรองเท้าสีน้ำตาลอะไรเงี้ยทุกคนก็ลองดูบี่บีว่ามันก็เป็นลุคที่จะแต่งให้ดูไปทำงานก็ได้ หรือจะแต่งแบบไปเที่ยวก็ได้ หรือถ้าใครไปทะเลจากยีนอันเนี้ยเราก็เปลี่ยนเป็นขาสั้นทุกคนมันก็คือได้ เป็นลุคที่แบบสาวอวบใส่รอด สาวแบบนมนิดหน่อยใส่รอด เพราะว่ามันทำให้ดูเป็นคนแบบอึมมากขึ้นทุกคน แล้วก็คนที่มีพุงจะบอกว่ากางเกงตัวนี้ก็คือของชูดีมาก เก็บพุงดีมาก คือใครอยากสั่งเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่าง ก็คือไปสั่งได้อันนี้สั่งมาจากเกาหลีนะคะ ก็คือใส่แล้วดูผอมลง 5 โลจริง ไม่โกหกนะจ๊ะ ก็เป็นชุดที่คิดว่าทุกคนน่าจะแต่งตามกันได้ง่ายนะคะ ต่อมาเป็นลุคแบบ oversize shirt นะคะ อันนี้จะเป็นผ้าแบบออกฟอร์ด เห็นลายผ้าไหมเอ่ย สีฟ้า อันนี้เป็นอะไรที่บี่บีว่าก็ใส่ได้บ่อยๆ ด้านในเป็นสายเดี่ยวแบบนี้นะคะ ของซาร่า ผ้ามันค่อนข้างหนาทุกคนก็คือใส่สบาย ซื้อมาแล้วก็ใช้ได้บ่อยจริงๆ อันนี้เคยเอามาโชว์ให้ดูในคลิปที่เป็นคลิปเกี่ยวกับว่าเสื้อผ้าที่ใช้บ่อยๆ สีขาวครีมเบจน้ำตาล ตัวนี้ก็คือเคยเอามาเล่าให้ฟังแล้วว่าแบบมันควรมีติดตู้มากๆนะคะ แล้วก็กางเกงของชูนะ เก็บพุงดีมากก็คือผอม 5 โลของจริง แล้วก็ใส่สร้อยอันนี้เป็นสร้อย Shopee ก็คือเรียกว่ามันราคาน่าจะไม่แรงมาก ไม่เกิน 50 บาททุกคน ต่างหูอันนี้ได้มาจากร้านใน IG ซึ่งซื้อนานมากแล้ว ก็คือลืมแล้วคุณผู้ชม แต่ว่ามันจะเป็นร้านแนวแบบเกาหลีมินิมอลอะไรเงี้ย เขาก็จะมีเครื่องประดับแนวนี้นะคะ อันนี้ detail คือสวยมาก หนักด้วย คือใส่แล้วแบบมันรู้สึกว่าอันเนี้ยแพง ลุคนี้เป็นลุคแบบสายฝอขั้นสุด รองเท้าก็คือเป็นรองเท้าแบบเหมือนแตะหนีบอะทุกคน แต่ว่ามันจะมีแบบส้นสูงนิดนึง match ง่ายๆ ก็คือ match ลุคนี้อยู่บ้านแล้วถ่ายเซลฟี่ในกระจกก็ได้ ก็คือปังเลิศ ชิค เก๋กูด มินิมอลเวอร์นะจ๊ะ จบกันไปแล้วก็ลุคแนว Pinterest นะคะ ก็อาจจะเป็นเกาหลีมินิมอลผสมสายฝอเบาๆนะทุกคนก็ลองแต่งตามกันดู เชื่อว่าทุกคนมีไอเทมคล้ายๆที่จะสามารถหยิบจากตู้ตัวเองมาได้เลยนะ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับคนที่กำลังหาไอเดียแต่งตัวอยู่นะ แล้วก็อยากประหยัดด้วย หวังว่าจะชอบกัน แล้วก็ใครที่อยากดูแบบเกี่ยวกับเรื่องการประหยัดเกี่ยวกับเสื้อผ้า หรือว่าเฮ้ยเสื้อตัวไหนซื้อแล้วใส่ได้บ่อยคุ้มค่าแน่นอนบี่บีก็มีทำคลิปไว้สามารถขึ้นไปดูในการ์ด ที่ใส่ไว้ด้านบนได้เลยนะคะ แล้วก็ใครอยากติดตามกันแบบถี่ๆหน่อยก็ตามกันใน Instagram นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ หรือว่าจะไป follow ใน Facebook Page ก็ได้ วันนี้ไปก่อนแล้วรักษาสุขภาพนะคะ บ๊ายบาย